ค่ะดิฉันนางสาวพรสุดา กาญจนาบรรพตนะคะ ดิฉันเป็นผู้นำอชหญิงของตำบลดอยฮาง ตอนนี้จะเข้าปีที่สามแล้วนะคะอ่าตอนนี้ก็ทำในเรื่องด้านอาชีพส่งเสริมชาวบ้านให้มีอ่า อาชีพที่มั่นคงนะคะ ตอนนี้ก็คือส่งเสริมในเรื่องสมุนไพร แล้วก็การ ทำเกี่ยวกับการย้อมสีฝ้ายธรรมชาตินะคะ เป็นสองอย่างที่ทำแล้วก็มีรายได้เกิดขึ้นจริง แล้วก็ชาวบ้านได้รายได้จากการทำงานจริง สำหรับการบทบาทหน้าที่การทำงานของข้าพเจ้านะคะ ก็เป็นการทำงานร่วมกับหน่วยงานพัฒนาชุมชนจะเก็บข้อมูลของจปท ร่วมกับ คณะกรรมการในหมู่บ้านอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ช่วยกันเพื่อจะนำเรียนข้อมูลต่างๆ จะได้รับรู้รู้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน แล้วการทำงานของแต่ละแต่ละกิจกรรมเนี่ยจะมีผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอสมแล้วก็อช อย่างข้าพเจ้าลงไปช่วยกันทำงาน แล้วก็จัดการทำงานแบบบูรณาการช่วยกันทุกด้านในการทำงานของตำบลดอยฮาง คือ จะได้แก้ไขว่าตรงไหนมีปัญหาจุดไหนที่ยังไม่ได้แก้ไข จุดไหนที่ยังไม่ได้บูรณาการ เราก็จะช่วยกันในการแก้ไขปัญหาเพื่อจะได้รู้ถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในตำบลทำให้ปัญหาเหล่านั้นถูกแก้ไขแล้วก็ยกระดับชีวิตชาวบ้านที่กำลังจะ ยังที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือก็ได้รับการช่วยเหลือและชาวบ้านก็จะอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะตำบลดอยฮางก็มีศูนย์เรียนรู้ที่สามารถให้คนข้างนอกมาเยี่ยมชม แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ ที่หนึ่งที่สำคัญ การที่เรามีศูนย์เรียนรู้เนี่ย พัฒนาชาวบ้านของชาวตำบลดอยฮางให้มีรายได้มีความรู้ สามารถพึ่งตัวเองได้ งานที่ว่าได้รับมอบหมายมา หรือว่าเป็นกิจกรรมต่างๆ ก็จะร่วมกันในตำบล แล้วก็ช่วยกัน ในระดับตำบลนะคะ ครัวเรือนทุกครัวเรือนที่ยากจนอยู่ เขาก็เห็นครัวเรือนข้างบ้านเขาทำแล้วได้ผล เขาก็จึงลงมือทำทำด้วยกัน แล้วก็ไปด้วยกันตำบลดอยฮางของเรานะคะ ก็มีกองทุนป้องกันและแก้ไขยาเสพติดนะคะ เป็น ตำบลที่มีทุกหมู่บ้านนะคะตอนนี้แล้วก็สำหรับหมู่บ้านดิฉันก็เป็น กองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นหลักนะคะที่ทำมายาวนานหลายปีละทำให้ปัญหายาเสพติดในหมู่ห้าหรือว่าบ้านยางคำนุไม่มีเลยแล้วก็เสริมในด้านการ เล่นกีฬานะคะแล้วก็ป้องกันคัดกรองเฝ้าระวังตลอดจน รักษาบำบัด จนถึงร่วมกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านค่ะตำบลดอยฮางก็เป็นตำบลที่หลากหลายวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีหลายชนเผ่าและมีคลังอาหารที่อยู่ในตำบลดอยฮางทุกครัวเรือนทุกตำทุกหมู่บ้านเลยนะคะมีอยู่แปดหมู่บ้าน สำหรับการส่งเสริมอาชีพหรือว่า โอท็อป ในชุมชนนะคะก็จะเป็นการพัฒนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันกำลังทำอยู่ก็คือผ้าทอของชนเผ่ากะเหรี่ยงนะคะหรือว่าปากากยอผ้าทอที่ทอมาจากย้อมแบบกันย้อมสีธรรมชาตินะคะแล้วก็มาทอกี่เอวแล้วก็มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะสำหรับการส่งเสริมด้านชุมชนนะคะก็จะเป็นอาชีพก็คือด้านด้านการแปรรูปสมุนไพรหรือว่าขายสมุนไพรที่เป็น รูปแบบของสดแล้วก็แบบที่แปรรูปแบบเป็นแห้งนะคะที่จะส่งออกจากหมู่บ้านไปดิฉันก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าถวายงานเจ้าฟ้าหญิงสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญานะคะเรื่องผ้าค่ะก็เพื่อที่ว่าจะได้นำผลิตภัณฑ์ที่เข้าเฝ้าเนี่ยไป พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปแล้วตอนนี้ก็เป็นที่นิยมค่ะเรื่องสีธรรมชาติแล้วก็เรื่องลายด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีความภาคภูมิใจเกี่ยวกับผ้ามากเพราะว่าตอนนี้ เป็นที่ยอมรับของตลาดแล้วก็ชาวบ้านที่ทำด้วยกันทำจริงมีรายได้จริงแล้วก็มีรายได้เป็นประจำค่ะหลังจากที่ได้ส่งเสริมอาชีพไปนะคะก็จะมีกองทุนที่ว่าชาวบ้าน มาออมนะคะก็จะมีกองทุนของหมู่บ้านก็คือคือแม่บ้านหรือว่ากองทุนสมุนไพรนะคะกองทุนพ่อบ้านแล้วก็กองทุนเงินล้านแล้วก็ จะมีอีกกองทุนหนึ่งนะคะของเยาวชนค่ะที่กำลังทำกันอยู่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหลายๆหมู่บ้านนะคะเช่น กองทุนที่ชาวบ้านที่ยังเข้าไม่ถึงดิฉันก็จะมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็แนะนำนะคะเกี่ยวกับการ ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนนะคะกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะก็จะเป็นกองทุนที่ช่วยเหลือชาวบ้านอีกทางหนึ่งค่ะทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของตำบลในฮางหรือว่าบ้านยางคำนุนะคะก็จะมีทุกอย่างในตำบลเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำน้ำแร่แล้วก็ป่าแล้วก็คลังอาหารของตำบลในฮางก็จะเป็นคลังอาหารที่ใหญ่มากๆนะคะเพราะว่าแต่ละวันคลังสินค้าของบ้านยางคำนุก็จะมีผลผลิตออกสู่ตลาดทุกวันนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะเพราะว่าตำบลในฮางเป็นแหล่งผลิตเกี่ยวกับ สมุนไพรที่ใช้ในครัวเรือนแต่ละบ้านนะคะอย่างเช่นข่าตะไคร้ปูเลยกระชายนะคะที่ ในหมู่บ้านเราก็จะมีการคัดแยกขยะนะคะ ขยะเปียกขยะแห้งก็ก็คือจะทำให้อ่าจะทำให้หมู่บ้านเราสะอาดแล้วก็ลดโลกร้อนด้วยค่ะ ค่ะในฐานะผู้นำอชนะคะ ก็จะมีทีมปฏิบัติงานนะคะ ในระดับตำบลที่จะพากันไปช่วยเหลือผู้ที่ว่ากลุ่มเปราะบาง ผู้ที่มีรายได้น้อย ผู้ป่วยติดเตียงก็จะไปแนะนำเรื่องเกี่ยวกับอาชีพให้เขาอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ เพื่อที่ว่าชุมชนของเราจะได้เดินก้าวต่อไปอย่างสวยงาม แล้วก็ คุณภาพของชีวิตในชุมชนก็จะดีขึ้นเรื่อยๆไปค่ะ ในการเข้ามาเป็นผู้นำอชนะคะดิฉันก็มีจิตใต้สำนึกในการเสียสละเพื่อ ชุมชนนะคะ ในการที่ว่าเราจะมาช่วยเหลือชุมชนยังไงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ก็เป็นการทำงานที่ภาคภูมิใจ เพราะว่าในครอบครัวก็ชอบช่วยเหลือทุกคนในหมู่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็คนรอบข้างจะมี ปฏิสัมพันธ์กลับคืนมาก็คือจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็การทำงานแต่ละครั้งอ่ะเราไม่ได้หวังค่าตอบแทนหรือรายได้ หรือว่าผลที่จะตามมาเราทำด้วยใจจริง เรื่องที่ ทำแล้วได้อะไรหรือไม่ได้อะไรเราไม่ได้หวังตรงนั้น เราทำไปเพื่อที่ว่าชุมชนของเรามีคุณภาพที่ดี มีชีวิตที่ดี มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ทุกคนมีความสุขค่ะ
ผมชื่อนายสุพลนาวานะครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านยาคนุหมู่ที่ห้าตำบลดอยหางนะครับ วันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับนสพสุดานะครับ กาญจนบรรพต ที่เสียสละ เพื่อส่วนรวมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับ เด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่จะเข้ามาทำงานจุดนี้นะครับ ก็สมัยนี้ก็หายากนะครับผมต้องภูมิใจและก็ยินดีกับเขานะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับ การทำมาหากินนั้นก็เป็นทางที่สุจริตนะครับ สุจริตแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับสังคมในหมู่บ้าน แล้วก็เป็นแกนนำให้กับสังคมในหมู่บ้านนะครับ